ตัวสีเขียว
ไหน
นี่กินมันเด้อนี่
อ๋อ ตัว
มันดีเด้
ตัวเขียวๆนี่มันสิมันติ
เออ ตัวนี้แหละ ซุ่มซ้ำนี่แหละมันสิออกไข่
เออ เออ แม่นๆ โอ้ เสียดายอยู่เนาะ มันบ่ทันได้วางไข่ ครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันมีอยู่นะครับ น่าจะเหลือให้วางไข่อยู่ เขาบอกว่าโตแบบนี้มันครับนี่ โตแบบนี้มัน มันสิมัน เอาไปคั่วเนาะ ไปคั่วสิ แห้งสิมันเนาะ นี่ อ่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เออ มันอีหลีกรอบๆ
มัน
แต่ก่อนเนี่ยมันอยู่
เต็มที่แล้ว
มันไปอาศัยอยู่นำไอ้ใต้ง่าบักพร้าวนะ แต่ก่อนอยู่เฮือนเนี่ยเคยไป เวลาน่ะ โอ้ มันหลายเด้ ประมาณ 10 20 ตัวนั่นอยู่นำไอ้
อยู่ใบพลู
เออ ใบพลู ใบบักพร้าวจังซี้นะ ใต้ท้องใบบักพร้าว
มันสิบ่มีฮังดอก มันสิไปอยู่
แม่น มันบ่ทันมีฮัง มันสิเกาะไปเรื่อย พู้นล่ะ มันสิไข่ช่วงใดบุนี่ เขาบอกว่ามันสิไข่ไว้เด้ มันสิไข่ไว้นำใต้ใบไม้ใต้หยัง เสร็จแล้วพอมันไข่ไว้เป็นใยๆนะ เขาบอก เป็นวิวัฒนาการ พอช่วงนี้มันก็สิเป็น เริ่มเป็นโต
เซามีไข่น้อยแล้วเนาะ สุดนั้น อันนั้นเป็นคือขี้ไก่คางเนี่ย โอโลเลย
เออ เออ แบบนั้นล่ะ มันสิไข่ไว้จังซั่นล่ะ
คือขี้ดินทรายนี่
แม่น ไข่มันสิน้อย ตัวหนึ่งมันสิได้หลายแสนหรือเป็นล้านมั้ง
มันจับกลุ่มมันอยู่ จับก้อนบาดนี้
เพราะนั้นแม่เป้งนี่ถือว่าสำคัญเลย เวลามันสิมีลูกมีไข่ก็คือแม่เป้ง
แซ่บบ่ กดไปนี่
โอ้ ไก่ ไก่ก็กินไว้มดแดงนี่
โอ้ย กินดีจ้ะ
โอ้
กินไข่น้อยมัน
อันนี้แม่เป้งครับ แม่
กินเท่าใดมันบาดนี้
แม่เป้งนี่ย่ำได้บ่ ย่ำได้คือแม่
บ่
แต่ขั่วมันสิแซ่บกว่าติ
ขั่วกินได้ซื่อ
หยัง หยังบ่ได้
กัดตา กัดตา
อิหยังล่ะ
กัดตา
เบิ่งเด้อ
บ่เห็น บ่เห็น ไปเบิ่งให้มันเถอะ
เบิ่งเด้อ
จังได๋
อย่าให้ อย่าให้
น้ำฟองเข้าตาละ
น้ำฟองเข้าตาติ
อย่า
ให้มันสะเด็ดน้ำกัน
นั่นล่ะ หมดน่ะ
หลับตาแน่นๆ หลับตาไว้แน่นๆ เออ หลับตาไว้แน่นๆก่อน อย่าเพิ่งลืมตา
แสบคือบักพริกนี่แหละ
หลับตาไว้แน่นๆ อย่าเพิ่งลืม
โอ้ย
ว้าย ได้สอง อีก 2 นาที หาย
ก้มลง
เออ ไห้พอดี ให้มันไห้ น้ำตามันออก เออ น้ำตามันออกเดี๋ยวมันก็สิหาย
อันนี้มันคนเก่งอยู่ดอก
ไห้แห้งๆ ให้น้ำตามันออก เดี๋ยวมันก็หายแล้ว ถ้าน้ำตาไม่ออกมันจะไม่หาย นั่นเห็นบ่ หายแล้ว เป็นตาสะออนเนาะ ไข่อ้วนๆ เนาะ โอ้ย
ไก่มันที่บ้าน ไปบ้านไปเล่นพูนพูน
ในกรุงเทพฯ ในเมืองกินอิ่มบ่ได้เลย
มันสิมากัดนี่เห็นบ่น่ะ
กินแบบกินยอมๆ อะนะ เพราะว่ามันบ่มีหลาย
ลุกขึ้น
เป็นตาแพงเนาะ
โอ้ย มันแพง
แต่บ้านนอก
ไปย่างไปวนไปวน
บ่แม่นซ้ำนี่ติ 100 200 ที่เขาเจ้าขายเนี่ย
เวียกอยู่ มาพี้เร็วๆ มานั่งพี้เร็ว
นี่ครับ ไข่มดแดงจริงๆ สวยงาม สวยงาม วันนี้เราถ่ายแต่คลิปไข่มดแดงนี่แหละเฮา
มา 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 เบิ่งหมด
คุณสมาชิก
นี่ข้าวคั่วได้นี่ ก้อยไข่มดแดงนะ
เออ บ่ต้องใส่ก็ได้ ก้อยธรรมชาตินี่ก็ได้
น้ำมันถึงให้แม่มัน
น้ำมัน
คิดออกให้มันเด็ดน้ำมัน
ใส่ดูมิน โอ้ นี่ ยังบ่หมดแม่นบ่ ใน ยังมีอีก ยังมีอีก
ยับไปพุ่นไปพุ่น
มึง นั่งไผนั่งมันแล้วมันก็เข้าตาอีก
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
โอ้ ไห้แม่บัน
เห็นบ่ครับ เฮาได้มาเบิ่งไข่มดแดงแล้วสิกินไข่มดแดงมื้อนี้แซ่บๆ กินแบบแซ่บๆ ให้พ่อแม่พี่น้องคนที่อยู่ในกรุงเทพฯ อยู่ในเมืองได้อิจฉาเฮาว่า เฮามีไข่มดแดง อาหารชั้นสูง คนชั้นสูง ครับ หนีโควิดก็บ่ฮดตายละมื้อนี้เฮา
อยู่บ้าน เดี๋ยวก็ปลาบ่ ไก่บ่ติ หากิน
นี่แหละ ของอยู่ของกิน
บรรยากาศทุ่งนามันละดีก็ดอก
ครับ นี่ ฝนตกมาเนี่ย ว้าย ได้บรรยากาศอย่างดีเลยนี่ เห็นบ่ อยู่กระท่อมมีมุงหญ้าอีก เออ
หลบแดด
สบาย พุ้นนะ
อันนั้นหลบฝนน่ะนะ
นี่หลบแดด มีหลบฝน มีหลบฟ้านำบ่ล่ะ เออ พุ้น
มื้อคืนอันนอนอยู่ได้ยินคืออีหนูบ่ ตูม แล้วก็ไหลเป็นคลื่นแม่ฟ้าแม่
แม่นบ่ คือสิได้ยินหูดีปานนั้น
ไม่หูเนี่ย นอนแล้วตุ้มตุ้มมาเป็นคลื่น
ก็ไปหาเก็บผักหอมมาบัดนี้ โอ้ย หอมเปรย์หอมมันนี่
เอาลิ้นเอา
ไปอยู่ทางใดหอม
โอ้ นกกกบ่แข็ง